นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมทำไมน้ำตาลที่เรากินกันเนี่ยมันถึงเป็นสีขาวทำไมไม่เป็นสีน้ำตาล สวัสดีค่ะวิจ channel พอดวิวค่ะ เชื่อว่าแทบทุกคนน่าจะเคยกินน้ำตาลสีขาวๆแบบที่วิวตักอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ ว่าแต่เอ๊ชื่อก็บอกอยู่ว่าสีน้ำตาลทำไมมันถึงเป็นสีขาวล่ะ อันนี้บอกเลยว่าคำตอบง่ายๆปิดคลิปตรงนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่านี่ไม่ใช่น้ำตาลจริงๆนะคะ นี่คือผลึกจากน้ำอ้อยต่างหากมันแค่หวานเราก็เลยเรียกว่าน้ำตาลค่ะ แต่คลิปวิดีโอของเราไม่ได้จบแค่นี้ทุกคน เพราะวันนี้วิวจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าน้ำตาลจริงๆเนี่ยหน้าตาเป็นไงเขาทำแบบไหนแล้วมันเป็นสีน้ำตาลจริงหรือเปล่า ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย ตอนนี้เนี่ยนะคะเรากำลังจะเดินทางไปตามหาน้ำตาลแบบน้ำตาลจริงๆเลยนะที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ ที่แถวแถวตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เพราะว่าแถวนี้เนี่ยนะมันมีแม่น้ำแม่กลองอยู่วิธีจำง่ายๆเลยนะว่าเวลาเราเกิดสงครามขึ้นเราต้องตีกลองตึงๆๆอันนี้เป็นวิธีจำนะว่าแบบเอ๊ะอันไหนคือจังหวัดไหนนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือหาเรื่องเที่ยวนั่นแหละเพราะว่าเราก็รู้กันดีว่าแถวตลาดอัมพวาเนี่ยของหวานเยอะขนมไทยวิวอยากกินค่ะทุกคนเพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่ว่าวิวเป็นคนชอบเที่ยวนะคะ แต่เอาจริงๆนะในฐานะคนหนึ่งที่เป็นคนชอบเที่ยวเนี่ยช่วงนี้รู้สึกผิดมากเลยบอกตรงๆ เพราะว่าตอนนี้ใครๆเขาก็พูดกันว่าเรามาลดการปล่อยคาร์บอนกันเถอะ carbon footprint ทำให้โลกร้อนนู่นนี่นั่น ซึ่งไอการไปเที่ยวเนี่ยนะทุกคนมันคือหนึ่งในกิจกรรมที่ปล่อย carbon footprint แบบเยอะมากเยอะสุดๆ จะขึ้นรถลงเรือพักโรงแรมอะไรปล่อย carbon footprint ทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะในฐานะคนคนหนึ่งที่ชอบเที่ยวมากๆ จนแบบว่าเสพติดการเที่ยวว่าอย่างนั้นเถอะมันไม่ได้ เราจะบอกว่าไม่เราปล่อย carbon footprint เยอะเราเลยจะเลิกเที่ยวจะนั่งอยู่แต่ในบ้านมันไม่ใช่ทุกคนจริง ๆ แล้วมันมีวิธีการเที่ยวนะคะ ที่เราอะจะไม่ปล่อย carbon footprint เยอะขนาดนั้น วันนี้วิวก็เลยมา challenge ตัวเอง เดี๋ยววิวจะพาทุกคนไปตามหาน้ำตาลที่แท้จริง โดยที่ระหว่างทางจะพยายามลดการใช้คาร์บอนให้ได้มากที่สุดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีของวิวกันนะคะ เริ่มจากอย่างแรกเลยที่เห็นนั่งๆอยู่ในรถเนี่ยคือต้องบอกว่าคิดแล้วว่าวิธีการเดินทางมาเนี่ยทำยังไงให้มันลด carbon footprint ได้มากที่สุด มันมีหลายวิธีค่ะในการเดินทางมาที่ตลาดน้ำอัมพวานะ เริ่มจากวิธีแรกเลยนะคะ ที่น่าจะใช้ carbon footprint น้อยที่สุดเลยอะก็คือเดินทางมาแบบรถสาธารณะ เพราะว่ามันมีการหารเฉลี่ยต่อคนไงสมมติว่าปล่อยคาร์บอนมาเท่านี้ แต่ว่ามันขึ้นมา100คนก็หารไปต่อคนมันก็จะน้อยลงใช่ปะแต่ว่าวิธีการเดินทางมาแบบรถสาธารณะมาที่ตลาดน้ำอัมพวาเนี่ยก็คือต้องไปขึ้นรถไฟที่สถานีวงเวียนใหญ่ จากวงเวียนใหญ่นั่งรถไฟไปที่แถวมหาชัย แล้วก็ต่อเรือข้ามฟากไปที่สถานีรถไฟบ้านฉลอม หลังจากนั้นจากสถานีรถไฟบ้านฉลอมก็นั่งรถไฟไปที่สถานีบ้านแหลม แล้วหลังจากนั้นก็จะต้องขึ้นรถ2แถวไปที่ตลาดน้ำอัมพวาต่ออีกทีหนึ่งทีเนี้ยประเด็นก็คือจากสตูดิโอของ Point of View เราอยู่ค่อนข้างนอกเมือง ออกมานิดเดียวก็พระราม2และถ้าจะวกกลับไปวงเวียนใหญ่ไปนั่งรถไฟต่ออีกหลายต่ออีกคิดว่ายังไงก็ต้องนั่งรถยนต์ส่วนตัวไปที่วงเวียนใหญ่อยู่แล้วอะดังนั้นก็เลยเลือกใช้รถยนต์ส่วนตัวยิงตรงมาที่แถวอัมพวาเลยดีกว่า อย่างส่วนตัววิวเนี่ยนะคะ ตอนนี้ที่บ้านเลือกใช้รถไฮบริดอยู่แล้วใช่ไหมดังนั้นก็คิดว่าไฮบริดเนี่ยมันก็เป็นไฟฟ้าครึ่งนึงน้ำมันครึ่งนึงก็ ลดการปล่อย carbon footprint ไปได้มากแล้วแหละ อาจจะไม่เท่าการใช้รถ EV หรือว่ารถไฟฟ้า 100% ซึ่งถ้าใครมีแล้วใช้ขับมาเนี่ยก็จะดีกว่ามากๆเลยนะคะ แต่การที่วิวจะต้องไปซื้อรถ EV เพิ่ม 1 คันเพื่อขับมาทริปนี้มันก็อาจจะปล่อยคาร์บอนมากกว่าการที่ใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วอะเพราะว่าคอนเซปต์ของการปล่อย carbon footprint อะถึงเราอาจจะใช้แบบพลาสติกบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าคอนเซปต์ที่ดีคือถ้ามันสร้างขึ้นมาแล้วสิ่งนี้มันมีขึ้นมาแล้ว แล้วเราใช้ซ้ำๆๆๆ reuse มันให้ได้มากที่สุดให้คุ้มกับการที่สร้างมันขึ้นมาที่สุดแล้ว อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งในการลด carbon footprint เหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราเดินทางต่อกันดีกว่า
อัมพวาเนี่ยนะคะเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงครามค่ะที่บอกเลยว่าขึ้นชื่อเรื่องความหวานมากๆนะคะที่เนี่ยมีทั้งอุทยานรัชกาลที่2นะคะผู้พระราชนิพนธ์กาเพชมเครื่องคาวหวานแถมยังมีตลาดน้ำชื่อดังที่เต็มไปด้วยของคาวหวานอย่างตลาดน้ำอัมพวาค่ะและทุกคนรู้ไหมในตลาดน้ำอัมพวาเนี่ยที่วิวต้องมาเพราะว่าที่เนี่ยขนมไทยขึ้นชื่อมากทุกคนคือกินมาตั้งแต่เด็กติดอกติดใจนะคะและบอกเลยว่าวิวไม่ได้คิดไปเองเพราะว่าถึงขนาดว่าในตลาดอะมีพิพิธภัณฑ์ขนมหวานตั้งอยู่เลยอะจะมาตามรอยน้ำตาลไม่เริ่มที่ของหวานได้ไงใช่ไหมคะดังนั้นไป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 หาของหวานกินกันค่ะ
แล้วนี่ตอนนี้ชิมก่อนเลยคือขนมสมนัตสมนัตที่แปลว่ายินดี happy มีความสุขนะคะ อันนี้จะคล้ายๆเมอแรง แต่ว่าที่เล็งอยู่เนี่ยคือนู่นเลยที่พี่เขากดๆอยู่ มันจะเป็นขนมเรไรเป็นขนมอายุประมาณแบบ 200 ปี ซึ่งแน่นอนว่าอัมพวาแหล่งแบบว่าขนมโบราณอยู่แล้ว เราก็เลยมาตามหาขนมโบราณอะไรอย่างนี้กินกันแหละ แต่ว่าเราเนี่ยจะไม่ใช้พลาสติก single use นะคะ เราเตรียมกล่องมาเองแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวให้พี่เขาใส่ให้เนาะนี่นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ได้ชิมวันนี้ก็คือข้าวตูข้าวตูเป็นข้าวหอมมะลิเคี่ยวกับน้ำตาลมะพร้าวนี่ไง มันหอมมากทุกคนพอมันเป็นน้ำตาลมะพร้าวมันไม่ใช่น้ำตาลแบบน้ำตาลอุตสาหกรรมอะ สุดยอดเห็นแล้วอยากรู้เลยว่าน้ำตาลจริงๆมันทำไงนี่ก่อนที่จะเอากลับบ้านนะคะเราต้องชิมเรไรกันก่อนซึ่งเราเตรียมช้อนมาเองด้วยทุกคนนี่เป็นแบบแป้งนวดกับกะทินะคะแล้วก็ไปนึ่งนะทุกคน กะทิหอมมากอะคือแถวนี้นี่น้ำตาลกับกะทิก็คือสุดยอดนี่แหละสาเหตุที่เราต้องมาตามหาน้ำตาลแถวนี้นะคะซื้อขนมแล้วเดี๋ยวไปกินขนมในรถแล้วเดี๋ยวไปตามหาน้ำตาลแบบแท้ๆกัน
สาเหตุที่แถบอัมพวาเนี่ยมีของหวานขึ้นชื่อก็เพราะว่าแถวเนี้ยเป็นแหล่งผลิตน้ำตาลที่โด่งดังค่ะดังนั้นขนมหลายๆอย่างที่เรากินกันในวันนี้ก็คือไม่ได้ใช้น้ำตาลที่ทำจากโรงงานนะคะแต่ว่าเป็นน้ำตาลที่คนแถวเนี้ยเคี่ยวเองแท้ๆเลยและมันไม่ใช่น้ำตาลขาวๆแบบที่เราเห็นกันไปตอนต้นคลิปค่ะมันจะเป็นน้ำตาลแบบอื่นที่มีกลิ่นหอมแบบเป็นเอกลักษณ์มากกว่านะคะดังนั้นชิมขนมอิ่มอร่อยมาขนาดนี้แล้วก็ได้เวลาที่เราจะเดินทางต่อไปตามหาน้ำตาลจริงๆสักทีค่ะ
ถึงแล้วทุกคนห้องพักของเราวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เรามาเป็นช่วงฤดูฝนนะคะวิวก็เลยเลือกพักแบบโฮมสเตย์ใช่ไหมอย่างที่บอกเลยแล้วก็ห้องพักของวิวเนี่ยวิวจะเลือกเป็นแบบที่ใช้พัดลมนะคะไม่ได้ใช้แอร์เพราะว่าอะไรเพราะว่าที่พักของเราวันนี้มันอยู่ริมคลองไงล่ะบรรยากาศดีสุดๆ อากาศเย็นสบายนะคะ ฝนโปรยหน่อยๆ ก็นี่แหละชิล เสียงเออนี่คือไม่ใช่แสดงนะ นั่งไม่ลงจริง เพราะว่ากินนมเยอะเกิน เดี๋ยววันนี้ขอพักผ่อน1วัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปตามหาน้ำตาลที่แท้จริงกันนะคะ ว่าน้ำตาลแท้ๆมันจะเป็นยังไง แล้วมันจะหวานมากหรือเปล่า อยากกินละทุกคน ไปพักผ่อน เช้าแล้วทุกคนกล้ามเนื้อท้องอยากได้ท่าสวยมันก็ต้องอย่างนี้แหละ คือจะบอกว่าเช้าแล้วตื่นเต้นมากเพราะว่าในฐานะประธานชมรมคนรักของหวานที่เคลมตัวเองบ่อยมากเนี่ยนะคะ วันนี้เราจะได้ไปกินน้ำตาลจริงๆแบบจริงๆที่สุดเลยแล้วจะได้ไปดูด้วยว่ามันเป็นสีน้ำตาลหรือเปล่าดังนั้นไม่รอช้าวันนี้ตื่นแต่เช้าเราไปดูกันดีกว่าไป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 กิจกรรมแรกตอนเช้าของเราในวันนี้ที่เรารอคอยแล้วเพราะว่าเราจะไปตามหาน้ำตาลกันใช่ปะอยากตามหาน้ำตาลเราก็ต้องเข้าสวนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วในโลกของเราเนี่ยมันมีสารให้ความหวานหลายชนิดมากถ้าเอาแบบดั้งเดิมเลยนะก่อนที่จะมีเคมีสังเคราะห์ขึ้นมาเนี่ยที่เราคุ้นกันทุกวันนี้ที่เราแบบกินกันในฐานะน้ำตาลทรายแล้วเราก็สงสัยว่าทำไมสีมันไม่น้ำตาลเลยแล้วทำไมมันถึงเรียกว่าน้ำตาลอันนั้นอ่ะมันคือน้ำอ้อยทุกคนมันคือการเอาอ้อยมาผ่านกระบวนการทำให้เป็นเกล็ดน้ำตาลสีขาวๆนะคะผ่านการขัดสีแต่คนไทยเราเนี่ยนะคะสารให้ความหวานของเราจริงๆที่เรากินกันแบบมาตั้งแต่สมัยโบราณอ่ะมันคือน้ำจากต้นตาลจริงๆนะคะต้นตาลแบบต้นตาลที่เราเอามาทำขนมตาลอ่ะหรือว่าเป็นน้ำหวานจากต้นมะพร้าวค่ะซึ่งตาลกับมะพร้าวมันก็จะวงใกล้กันมากเลยนะดังนั้นวันนี้เราก็เลยเข้ามาที่สวนตาลมาที่สวนมะพร้าวนะคะมาตามหาน้ำตาลของแท้ไปเลยจ้ะเอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงสวนแล้วนะคะแต่ว่า มันมีแต่มะพร้าวอ่ะทุกคนไม่มีตาลอ่ะที่บอกว่าจะมาพามาดูน้ำตาลแท้ๆสงสัยจะไม่ได้ดูน้ำตาลและแต่ว่าได้ดูน้ำตาลมะพร้าวแทนนะคะ
ถึงเราจะไม่ได้ดูน้ำจากต้นตาลแท้ๆนะคะแต่วันนี้เราจะมาดูการทำน้ำตาลมะพร้าวกันแทนไปก่อนค่ะบอกเลยว่าถ้าไม่นับเรื่องมันมาจากต้นไม้คนละต้นนะคะขั้นตอนวิธีการทำแล้วก็หน้าตาเนี่ยแทบจะไม่ได้ต่างกันเลยทุกคนดังนั้นหยวนๆให้วิวหน่อยนะคะเราดูน้ำตาลมะพร้าวแทนน้ำตาลแท้ๆไปก่อนแล้วกันอย่าให้วิวแบบนั่งรถมาเสียเที่ยวเลยทุกคน
เพราะว่าเอาจริงๆต้นตาลมันคือต้นที่อยู่ในวงตระกูลเดียวกับต้นมะพร้าวนี่แหละแต่ว่ามันสูงมากถ้าสมมติว่าเราจะมาตามหาน้ำตาลมันจะถ่ายยากมากเลยคือเราก็ต้องปีนขึ้นไปแบบ3เมตร5เมตรวิวไม่สามารถทุกคนดังนั้นเอาคล้ายๆกันก่อนเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันคือการที่ต้นไม้ประเภทมะพร้าวหรือว่าตาลเนี่ยมันออกช่อดอกมาดอกที่มันจะเจริญพัฒนากลายไปเป็นลูกมะพร้าวนะคะทีนี้เขาก็จะมีการเอามีดไปปาดบริเวณดอกของมะพร้าวหรือว่าดอกของตาลแล้วก็รองเอาน้ำตาลมาค่ะ อันนี้คือดอกมะพร้าวทุกคนแต่ว่านี่ไม่ใช่เต็มเต็มดอกนะคะอันนี้คือครึ่งดอกเขาปาดไปแล้วดอกนึงเนี่ยมันไม่ใช่ว่าปาดครั้งเดียวเทน้ำตาลออกมาแล้วฟึบแล้วหมดนะแต่ว่าพอปาดไปแล้วมันก็คือน้ำตาลจะค่อยๆหยดออกมาพอมันหมดปุ๊บเราก็ปาดใหม่ปาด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 ไปเรื่อยๆนะคะดอกนึงปาดได้ประมาณ1เดือนค่ะ
ถ้าพูดถึงน้ำตาลแท้ๆเนี่ยนะคะมันก็มีที่มาจากคำว่าน้ำบวกคำว่าตาลค่ะก็คือเอาน้ำจากต้นตาลนะคะต้นไม้ที่ชื่อว่าตาลเนี่ยที่มันเป็นน้ำที่มีรสชาติหวานมาผ่านกระบวนการจนได้ออกมาเป็นน้ำตาลที่พร้อมเอาไปทำอาหารทำขนมนะคะเราจะเรียกน้ำตาลแบบนี้ว่าน้ำตาลโตนดค่ะซึ่งถ้าแค่เอาไปต้มไม่ได้ไปผ่านกระบวนการขนาดนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นน้ำตาลสดแบบที่เราเคยดื่มๆกันนั่นแหละ
ตอนนี้พี่เขากำลังกรีดส่วนดอกของต้นมะพร้าวนะคะ พอกรีดมาปุ๊บแล้วเขาจะเอากระบอกมารองเพื่อเก็บเป็นน้ำตาลนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำตาลสดๆจากดอกมะพร้าวกันเลยเอาช้อนรองไปเลยจ้ะเห็นไหมเห็นไหมมันเริ่มมีน้ำออกมาแล้วอุ้ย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 เกือบว้านี่เล่นเกมเหรอหรืออะไรเนี่ยนี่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 มีอยู่ในนี้2หยดละเอาละนะนี่นะทุกคนน้ำตาลดอกมะพร้าว หวานมากหอมคือมันสดมากสดที่สุดที่เป็นไปได้แล้วเพราะว่าเราเอาช้อนรองมาเองจากต้นเลยนะคะแต่ว่าอันนี้ยังไม่ใช่น้ำตาลที่เขาไปทำขนมกันเขาจะต้องเอาไปผ่านกระบวนการกันเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะต้องทำยังไงค่ะหลังจากที่เมื่อกี้เรากรีดน้ำตาลได้มาเรียบร้อยนะคะเราก็เอามากรองเรียบร้อยอยู่ในกระทะตรงนี้ค่ะหลังจากนั้นเราก็เอาสิ่งที่กรองได้เนี่ยเอามาต้มนะคะให้เดือดพล่านแบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะยกลงมาคลายความร้อนแล้วก็เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวเป็นเวลาเป็นชั่วโมงเลยค่ะ จากเมื่อกี้เนี่ยนะคะเต็มเต็มกระทะเนี่ยมันก็จะงวดขึ้นมาเหลือแค่นี้ละเสร็จแล้วเราก็จะเอามากวนแบบนี้นะคะแบบพี่ๆเขาทำให้ดูตอนนี้วิวทำได้ทุกคนเพราะมันยังเบาอยู่มันยังไม่ได้แบบว่าน้ำระเหยออกเยอะจนเป็นน้ำตาลเบอร์นั้นนะคะแต่ว่าหลังจากนี้มันน่าจะข้นขึ้นกว่านี้และตอนนี้มันเริ่มข้นขึ้นแล้วค่ะทุกคนเริ่มรู้สึกเหมือนฟิตเนสพี่เขาบอกว่าคนเร็วๆแต่มันไม่ได้แปลว่าทำได้กล้ามขึ้นแล้วมันหอมแบบหอมมากใครเคยได้กลิ่นน้ำมะพร้าวที่แบบรู้สึกว่าหอมแล้วนะอันนี้คือเหมือนแบบน้ำมะพร้าวเข้มข้นอะแต่กล้องค่ะได้ภาพหรือยังคะดิฉันเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะคือพี่เขาเริ่มมองแล้วนะคะว่าพี่เขาจะกลับมาคนแล้วเพราะเดี๋ยวมันจะเสียทั้งกระทะแล้วดูพี่เขาคน
เห็นไหมคะว่าน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเคี่ยวออกมาแล้วนะเริ่มมีสีน้ำตาลอ่อนๆขึ้นมาแล้วค่ะนี่แหละถ้าเป็นน้ำจากต้นตาลก็จะหน้าตาคล้ายๆกันเลยนะคะและนี่คือที่มาของคำว่าสีน้ำตาลค่ะก็คือน้ำตาลแบบที่เราเคี่ยวๆกันอยู่นี่แหละค่ะเพราะว่าแต่ก่อนอะเราใช้น้ำตาลที่เคี่ยวๆกันแบบเนี้ยเป็นสารให้ความหวานไง
อันนี้ก็คือน้ำตาลมะพร้าวนะคะเป็นเรียกตามวัตถุดิบแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเรียกตามรูปร่างอ่ะอันนี้คือเขาเรียกว่าน้ำตาลปึกแต่ถ้าสมมติว่าหยอดลงไปในปี๊บมันก็จะกลายเป็นน้ำตาลปี๊บนี่เราหยอดลงไปด้านล่างเป็นถ้วยขนมถ้วยทุกคนอันแรกๆที่เราหยอดเสร็จนะคะมันแห้งแล้วเดี๋ยววิวหยิบขึ้นมาให้ดูอุ้ยร้อนมันก็จะมาเป็นน้ำตาลปึกแบบที่เราเห็นเขาขายกันเลยนี่ไงแบบนี้เลย
ส่วนน้ำตาลสีขาวๆแบบที่เรากินทุกวันนี้ที่เป็นเกล็ดๆเนี่ยนะคะเราเรียกเต็มๆว่าน้ำตาลทรายขาวค่ะอันนั้นน่ะทำมาจากน้ำอ้อยยุคแรกเรารับมาจากจีนก่อนนะคะแต่ว่ากว่าจะมาบูมเอาจริงๆก็คือช่วงสมัยแบบรัชกาลที่6ไปแล้วอะที่ไปรับจากทางฝรั่งอีกทีนะคะคือตอนนั้นน่ะฝรั่งเขากินน้ำตาลทรายขาวกันแล้วส่วนคนไทยเราหลายๆคนก็ได้ไปเรียนเมืองนอกใช่ไหมคะก็เลยแบบเอ๊ะเรากินน้ำตาลทรายขาวแบบเขาบ้างดีไหมดังนั้นชนชั้นสูงในยุคนั้นนะคะก็เริ่มนำเข้าน้ำตาลทรายขาวมาจากชวาเอามากินค่ะจนกว่าจะแบบมาตั้งโรงงานผลิตเองกันจริงจังจนกลายเป็นแบบว่าน้ำตาลหลักๆที่เรากินกันเนี่ยก็สมัยหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองไปแล้วค่ะ
จากเมื่อกี้เนี่ยนะคะอันเมื่อกี้คือเราทำเป็นน้ำตาลปึกน้ำตาลปี๊บใช่ป่ะแต่ถ้าสมมติว่าเขากวนอีกวิธีหนึ่งกวนต่อนะคะเอาความชื้นไล่ออกไปให้หมดนะคะหลังจากนั้นมันก็จะออกมาเป็นเกล็ดๆแบบนี้แล้วก็เอามาตำค่ะมันก็จะได้เป็นน้ำตาลคล้ายๆกับน้ำตาลทรายแดงที่เราเอาไว้ใส่ในพวกเขาเรียกว่าอะไรเฉาก๊วยอะซึ่งนี่คือวิธีก่อนที่จะได้เทคโนโลยีการทำโรงงานน้ำตาลเข้ามามีการขัดสีมาเป็นสีขาวแบบที่เราเห็นทุกวันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะหลังจากที่ตำเสร็จร่อนเสร็จแบบเมื่อกี้นะคะมันก็จะออกมาเป็นน้ำตาลผงๆแบบนี้แล้วนะแต่ว่านี่ยังไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวเขาจะต้องเอาเข้าไปอบให้ความร้อนเพื่อไล่ความชื้นอีกทีนึงค่ะซึ่งถ้าสมมติว่าวันไหนที่แดดดีๆเนี่ยก็จะเป็นการใช้การตากแดดใช้แบบพลังงานแสงอาทิตย์แต่ว่าวันไหนที่แดดไม่ค่อยมีก็อาจจะต้องใช้เป็นแบบเครื่องอบช่วยนิดนึงนะคะและแล้วนะคะในที่สุดหลังจากการกวนน้ำตาลอันเหมือนเข้าฟิตเนสของวิวก็ถึงเวลาที่วิวรอคอยแล้วก็คือเอาน้ำตาลมะพร้าวที่เราทำเมื่อกี้เนี่ยมาทำเป็นขนมค่ะ
ขนมที่เราทำในวันนี้นะคะ ก็คือขนมต้มค่ะ เป็นขนมที่ใช้มะพร้าวแทบจะทุกส่วนเลย วิธีทำเนี่ยไม่ได้ยากนะคะ เริ่มจากทำไส้ก่อนก็คือเอาเนื้อมะพร้าวไปกวนๆๆกับน้ำตาล ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เราใช้น้ำตาลมะพร้าวด้วยไม่ใช่น้ำตาลทรายขาว ดังนั้นหอมเป็นพิเศษนะคะ พอเสร็จปุ๊บเราก็ทิ้งให้เย็นปั้นเป็นก้อนทิ้งเอาไว้นะ จากนั้นเราก็จะมาขูดเนื้อมะพร้าวเตรียมเอาไว้คลุกกันค่ะ
อันนี้นะคะที่พี่เขาขูดอยู่คือมะพร้าวทึนทึกนะจะเห็นว่ามันจะไม่เหมือนกับที่วิวถืออยู่ที่วิวถืออยู่มะพร้าวจะอ่อนหน่อยมะพร้าวทึนทึกก็คือจะแก่หน่อยเวลาขูดออกมามันจะเป็นเส้นๆนี่คือสาเหตุที่เวลาเขาแซวผู้หญิงอะที่แบบแก่แล้วแล้วไม่ได้แต่งงานเขาจะบอกว่าเป็นสาวทึนทึกก็คือมีที่มาจากมะพร้าวนี่แหละเรามาเริ่มขูดมะพร้าวกันดีกว่าอุปกรณ์ที่พี่เขาถืออยู่แล้วก็ที่วิวกำลังใช้ในตอนนี้นะคะเขาจะเรียกว่ามือแมวปกติเวลาที่เราคุ้นกับการขูดมะพร้าวอะมันคือกระต่ายแต่ว่ากระต่ายอะเวลาขูดมันจะแบบละเอียดกว่านี้มันจะเหมาะกับการขูดเอาไปทำกะทิหรือว่าขูดมาทำไส้แบบนี้นะคะอธิบายได้แต่ไม่ได้แปลว่าทำได้เพราะนี่คือครั้งแรกในชีวิตขออภัยถ้ามันไม่เป็นเส้นนะทุกคนทำไมพี่เขาทำแล้วมันดูง่ายอ่ะนี่เป็นเส้นละเป็นเส้นละ เฮ้ยเพิ่งเก็ตว่าเราทำผิดมาตลอดคือเราไปทำอย่างนี้มันเลยไม่ออกมันต้องตั้งขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยมันต้องทำเหมือนแบบมือแมวกวักเก็ตแล้วเพราะฉะนั้นทำลายหลักฐานก่อนมันมีชิ้นใหญ่หลุดมาเราต้องทำตาโปะ ไม่ได้ทำนะขนมวันนี้หมดตรงมะพร้าวเนี่ยอ่ะลองเทลองเทลองเทออกมา นี่นะคะด้วยปริมาณเวลาเท่ากันนะคะดูฝั่งนี้นะคะจากผู้เชี่ยวชาญและฝั่งนี้จากคุณชนัญญานะคะ
ขูดมะพร้าวเสร็จนะคะ ก็ได้เวลาผสมแป้งแล้วค่ะ สูตรคือใช้แป้งข้าวเหนียวผสมน้ำนะคะ
การขูดมะพร้าวดิฉันอาจจะครั้งแรกนะคะถ้านวดแป้งเนี่ยรอดแต่ว่าขูดมะพร้าวจะไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องทำแล้วพังทุกอย่างเข้าใจโบไม่เรียบร้อยแล้วแป้งใบเตยของวิว
ขั้นตอนที่เหลือก็ไม่มีอะไรยากแล้วค่ะทุกคน เอาแป้งมาห่อไส้ เอาไปต้มนะคะ สุกเมื่อไหร่ก็คลุกมะพร้าวที่ขูดไว้ก็พร้อมกินแล้วค่ะ
เอาวันนี้เรามาในธีมเด็กญี่ปุ่นทัศนศึกษานะคะเราก็เลยทำให้มันดูเละๆสมกับเป็นเด็กแบบอนุบาลญี่ปุ่นจริงๆเป็นคนไม่ได้ทำอะไรเละเทะเลยจริงๆเป็นคนทำอะไรเรียบร้อยมากนะคะให้แบบว่าเข้ากับช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ของเด็กค่ะซึ่งพูดถึงเด็กเนี่ยนะหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะแต่ตอนนี้ Point of View เรามีช่อง Point of View Kids ด้วยนะใครมีลูกๆหลานๆอยากให้ดูคอนเทนต์แบบสำหรับเด็กโดยเฉพาะก็อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะขายของได้ด้วยอะ โอ้ทุกคนผมต้มร้อนๆนะคะเพิ่งออกจากเตาเลย อร่อยมากมะพร้าวอ่อนมากหอมมาก ตอนนี้เราก็ทำขนมหรือว่าชิมขนมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเอาจริงๆทุกคนเสียดายเหมือนวิวแม้ว่าเฮ้ยไอตรงน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเรากรีดออกมาใช้เรียบร้อยแล้วตัวเนื้อข้างในเราก็เอาไปทำกะทิอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วมันเหลือของแบบเต็มไปหมดเลยอะแบบตัวลูกมะพร้าวทั้งลูกจริงๆแล้วมันมีประโยชน์มากเลยนะทุกอย่างอะเราไม่ควรจะเอาไปทิ้งเราสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้นะคะอย่างกะลามะพร้าวอันนี้เราคุ้นกันดีอยู่แล้วว่าเราสามารถเอากะลาไปขัดทำที่เหยียบเท้าแบบเดินกะลาหรือว่าเอาไว้ใส่อาหารเป็นภาชนะตัวเนื้อข้างนอกที่เราบอกว่าเป็นเปลือกเป็นเปลือกแล้วแกะทิ้งแกะทิ้งไปเนี่ยบางคนก็เอาไปสับสับสับทำผงทำปุ๋ยหรือเอาไปทำเป็นแบบว่ากระถางต้นไม้ทำอะไรไปแต่ว่าวันนี้วิวมีอีกทางเลือกหนึ่งให้เราสามารถเอาแบบพวกขุยมะพร้าวที่เหลือจากการทำทุกสิ่งอย่างแล้วเนี่ยนะคะเอามาย้อมผ้าได้ทุกคนเชื่อป่ะเพราะว่าที่เนี่ยเนื่องจากเราอยู่ริมคลองแล้วมันมีความเป็นแบบว่าป่าโกงกางนิดนึงอยู่แล้วดังนั้นมันก็จะมีต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่แถวเนี้ยที่ชื่อว่าต้นตะบูนทุกคนเปลือกมันอะมันเหมือนเวลาต้นไม้มันโตขึ้นเปลือกมันก็จะแบบผลัดผลัดผลัดออกมาถ้าเราเอาเปลือกตัวเนี้ยมาต้มผสมกับขุยมะพร้าวมันจะได้สีสวยมากย้อมผ้าได้เลยมัดย้อมได้เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูว่าสิ่งที่เหลือจากการกินขนมของเรามันจะมีประโยชน์แบบนั้นจริงๆหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะทำการมัดผ้าก่อนดังนั้นเราก็ต้องใช้อุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบหนังยางเป็นคลิปหนีบเป็นอะไรเนี่ย
ตรงไหนอยากให้มันขาวนะคะก็หาอะไรมารัดๆมาบิดๆไม่ให้มันโดนสีค่ะลวดลายก็ตามจินตนาการเลยนะคะส่วนจุดเด่นวันนี้คงเป็นสีน้ำตาลสวยจากมะพร้าวแล้วก็ตะบูนนี่แหละค่ะ
โยนมันลงไปเลยนะคะ วนไป วนไปเอาแล้วนะคะเราจะใส่ลงไปในน้ำเปล่าแล้วนะคะเพื่อล้างสีส่วนเกินออกนะคะ ปรึม นี่ฝีมือวิวทุกคนเอาแล้วนะเอาแล้วนะ1 2แทนแทนแทนเป็นไงฝีมือวิวใช้ได้ไหมคะถ้าใช้ได้กด1มาข้างล่างถ้าใช้ไม่ได้ห้ามกดอะไรทั้งสิ้น
และบอกเลยนะคะว่าส่วนที่เหลือจากการย้อมผ้าวันนี้เราไม่ได้ทิ้งนะทุกคนแต่เราจะเอามาผสมกับกระดาษเหลือใช้ใส่กาวแป้งเปียกเอามาอัดทำเป็นพวงกุญแจได้อีกค่ะอ่ะจัดไปอย่าให้มีของเหลือเลยนะคะเสียดายมะพร้าวเอาลงมาแล้ว
นี่เรียบร้อยเสร็จแล้วพวงกุญแจน้องมิมี่เรารอให้น้องแห้งแล้วเดี๋ยวเจาะรูทำเป็นพวงกุญแจได้เอาละทุกคนในที่สุดน้องมิมี่ของเราก็แห้งแล้วนะคะได้เวลาแห่งความเป็นจริงที่เราจะต้องเจาะหัวของน้อง <laughs> ซึ่งพี่เขาบอกวิธีง่ายมากใช้อุปกรณ์เนี่ยจิ้มจิ้มเข้าไปเดี๋ยวมันก็ทะลุแหละเพราะว่ามันเป็นขุยมะพร้าวมันทะลุง่ายไงเสร็จแล้วทุกคนน้องมิมี่ของวิว แต่ต้องบอกว่าของเหลือจากมะพร้าวเนี่ยไม่ได้เอามาได้แค่ย้อมผ้าหรือว่าทำพวงกุญแจอย่างที่วิวบอกนะคะคือจริงๆแล้วที่อยู่ข้างหน้าวิวเนี่ยก็คือของเหลือจากมะพร้าวทั้งหมดที่สามารถเอามาทำได้นะอย่างเช่นใบมะพร้าวเนี่ยก็เอามาผ่านกระบวนการเอามาทำเป็นแบบว่าภาชนะอัดเข้ามาได้นะคะหรือว่าพวกขุยพวกอะไรที่มันเหลือเนี่ยเราก็เอามาทำเป็นกระดาษสาก็ได้เหมือนกัน
เอาลูกมะพร้าวมาใช้จนแทบจะไม่เหลือซากแล้วนะคะแต่ใบมะพร้าวเนี่ยเราก็ไม่ได้ทิ้งนะทุกคนนอกจากจะเอาไปทำเชื้อเพลิงแบบที่เราเห็นเขายัดใส่เตาไปตอนทำน้ำตาลเนี่ยเราก็สามารถเอามาทำเครื่องจักสานได้ค่ะใช้งานได้เหมือนกัน
อันนี้ได้ไหมคะแฟชั่นนี้นะคะสำหรับคลิปถัดไปของ Point of View นะคะเราก็จะเล่าเรื่องอะไรดีที่เข้ากับแฟชั่นนี้คอมเมนต์มาด้านล่างนะคะทุกคนพี่เขาบอกว่าพี่ลอดตามนี้เลยนะคือหมายถึงเอาทางมะพร้าวเนี่ยลอดไปตามรูนี้แต่ว่ามันจะลอดมาเป็นหมวกไหม
และที่ทุกคนเห็นอยู่ก็คือหมวกสานฝีมือ จะบอกว่าฝีมือวิวก็ไม่ถูกอะฝีมือวิวช่วยจับแล้วกันค่ะ คือฝีมือการสานจริงๆก็ฝีมือพี่เจ้าหน้าที่เขานั่นแหละ
นี่ทุกคนเสร็จแล้วหมวกของวิวนะคะ ตัดเรียบร้อย เก็บรายละเอียดเรียบร้อย สวยงามนี่มาเปลี่ยนใบเลย เป็นไงใช้ได้ไหมพอไหวเนาะ <laughs> ก็จบไปแล้วนะคะกับกิจกรรมวันนี้ที่วิวพาทุกคนมาตามหาเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำตาลแบบน้ำตาลจริงๆเลยนะว่าเขาทำกันยังไงนะคะ ซึ่งเอาจริงๆในฐานะคนหนึ่งที่ท่องเที่ยวบ่อยรวมถึงวันนี้เราก็มาเที่ยวด้วยอะต้องบอกเลยว่าในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยมันก็เป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่ก่อให้เกิดคาร์บอนเยอะจริงๆ เวลาเราขึ้นรถลงเรือขึ้นรถไฟหรือแม้แต่ขึ้นเครื่องบินเนี่ยมันก็ปล่อยคาร์บอนออกมาใช่ไหมคะหรือแม้แต่เวลาที่เราไปพักโรงแรมเราก็จะสังเกตว่าโรงแรมแบบที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยเขาก็จะมีพลาสติกใช้แล้วทิ้งเยอะมากในห้องน้ำในอะไรของเล็กๆน้อยๆที่เขาวางไว้ให้เราก็คือปล่อยคาร์บอนทั้งหมดทั้งสิ้นเลย แต่ว่าในยุคนี้สมัยนี้นะทุกคนที่เราแบบว่าพูดเรื่องคาร์บอนกันบ่อยมากพูดเรื่องก๊าซเรือนกระจกกันบ่อยมากว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยนะเราจะต้องเป็น carbon neutrality แล้วก็เป็น net zero emission ในที่สุดเนี่ยซึ่งสองเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสอธิบายละเอียดละเอียดให้ฟังแต่ถ้าเอาง่ายๆเข้าใจง่ายๆ คือเราต้องพยายามปล่อยคาร์บอนแล้วก็พยายามปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้น้อยที่สุด เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปแบบว่าให้ป่าไม้ของโลกเราเนี่ยสามารถดูดซับคาร์บอนได้เท่ากับที่เราปล่อยออกมา หรือว่าให้โลกของเราเนี่ยสามารถกำจัดก๊าซเรือนกระจกได้ทันเท่าที่เราปล่อยออกมา คือนึกออกป่ะว่ามันกำจัดได้เท่านี้เราก็ต้องไปเพิ่มการกำจัดให้ได้มากขึ้น แล้วก็ลดการปล่อยให้ได้มากที่สุดเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เขากำลังแบบว่ารณรงค์กันอยู่ในช่วงนี้ แต่ว่าเราในฐานะนักท่องเที่ยวอ่ะก็คือกิจกรรมเราต่างๆ มันปล่อยคาร์บอนเยอะมากมันปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะมาก แต่มันไม่ได้แปลว่าเราจะไม่สามารถท่องเที่ยวได้ เราแค่ต้องระลึกถึงเรื่องพวกนี้ตลอดเวลาที่เราท่องเที่ยว ยกตัวอย่างเช่นอ่ะวิวมาทริปเนี้ยทุกคนก็จะเห็นว่าเวลาเดินทางวิวก็จะพยายามคิดให้ได้มากที่สุดว่าเอ๊ะตรงนี้ฉันลดคาร์บอนได้ไหมแทนที่จะใช้รถที่ใช้น้ำมันวิวเปลี่ยนเป็นรถที่เป็นไฮบริดได้ไหมหรือว่าเปลี่ยนเป็นรถ EV ได้เลย หรือว่าระหว่างทางเนี่ยเราซื้อของกินแทนที่เราจะใช้ single use plastic เป็นพลาสติกที่ใช้แล้วทิ้ง เราเปลี่ยนเป็นภาชนะที่สามารถนำมาใช้ซ้ำได้ไหมเราหยิบภาชนะเราไปเองได้หรือเปล่า การพักห้องพักในโรงแรมเนี่ยอย่างวันนี้วิวเลือกที่พักที่เป็นพัดลมเลย อันนี้ก็คือปล่อยคาร์บอนน้อยลงไปอีก แต่ว่าถ้าสมมติเราไปอยู่ในที่ที่อากาศร้อนจริงๆ ยังไงจำเป็นต้องเปิดแอร์ไม่งั้นใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเราจะลดคาร์บอนไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องแบบสุดโต่งนอนพัดลมเหมือนวิวนะคะ เราสามารถนอนห้องที่เป็นแอร์ได้ แต่ว่าเราก็เลือกเปิดแอร์เฉพาะตอนที่เราอยู่ในห้องไง ปกติเวลาไปโรงแรมบางคนเขามีคีย์การ์ดเสียบเขาก็เสียบไปทั้งวันทั้งคืนแอร์ฉ่ำตลอดเวลากลับมาเมื่อไหร่ก็มีแอร์แบบนี้เราก็เลือกที่ว่าอ่ะเราปิดไฟปิดแอร์ของโรงแรมกลับมาเมื่อไหร่ค่อยใช้ไฟใช้แอร์มันก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าเวลาที่เราไปโรงแรมแล้วเขามีพวกแบบของกระจุกกระจิกให้ที่มันเป็น single use plastic เนี่ยเราก็พยายามไม่ไปใช้แบบเยอะ ยอะๆเช่นแบบว่าขอขวดสบู่ใหม่ทุกวันขอที่คลุมผมใหม่ทุกวันหรือว่าถ้าเราไปนอนโรงแรมเดียวหลายๆวันเนี่ยแทนที่เราจะบอกเขาว่าให้เปลี่ยนผ้าปูที่นอนทุกวันให้ซักผ้าเช็ดตัวทุกวันปกติเราอยู่บ้านเราก็ไม่ได้ซักทุกวันป่ะเราก็แบบอ่ะ4วัน5วันหรือว่าสกปรกก่อนแล้วค่อยซักค่อยเปลี่ยนอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่เราสามารถลดคาร์บอนได้แค่ว่าเราต้องพยายามคิดแหละว่าทุกกิจกรรมของเรามันปล่อยคาร์บอนแล้วมีกิจกรรมไหนบ้างที่เราไม่จำเป็นจะต้องปล่อยคาร์บอนเราพยายามลดมันตรงนั้นนะคะถ้าสมมติว่าเราลองพยายามแบบลดคาร์บอนที่เราใช้ดูจากจุดนั้นนิดจุดนี้หน่อยรวมๆกันออกมาเนี่ยนะคะตลอดทริปเนี่ยมารวมๆกันมันก็ลดการปล่อยคาร์บอนได้เยอะเหมือนกันนะคะแล้วนึกดูว่านี่แค่ทริปเดียวถ้าเราคิดแบบนี้ตลอดปีไม่ว่าจะเป็นในเวลาที่เราไปท่องเที่ยวหรือว่าเวลาที่เราใช้ปกติมันก็น่าจะลดการปล่อยคาร์บอนไปได้เยอะมากแล้วอย่าลืมว่านี่ไม่ใช่เราคนเดียวถ้าเราทุกคนเนี่ยคิดแบบนี้กันหมดการลดคาร์บอนเนี่ยมันก็เป็นไปได้มันอาจจะไม่ได้ลงไปจนกระทั่งเหลือแบบไม่ปล่อยคาร์บอนเลยเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ยังไงเราหายใจหรือเราใช้ชีวิตมันก็ต้องมีคาร์บอนเกิดขึ้นแต่มันก็จะเหลือคาร์บอนน้อยลงจนกระทั่งโลกของเราเนี่ยสามารถดูดซับคาร์บอนเหล่านั้นได้ทันแล้วก็ไม่หลุดไปจนกระทั่งไปเกิดเป็นก๊าซเรือนกระจกแล้วทำให้โลกของเราร้อนขึ้นร้อนขึ้นแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นั่นเองค่ะส่วนในทริปนี้ของวิวเนี่ยนะคะวิวก็สรุปให้ทุกคนเห็นเหมือนนี้แล้วว่าวิวพยายามลดคาร์บอนในจุดไหนบ้างนะคะก็ดูตามตารางได้เลยค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือทริป low carbon ตามหาน้ำตาลแท้ๆของวิวในวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจริงๆใครที่อยากรู้นะคะว่าตัวเองเนี่ยใช้ carbon footprint ไปเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันมีวิธีคำนวณอยู่เหมือนกันนะก็คือการโหลดแอปพลิเคชันมานะคะเป็นแอปพลิเคชันตรงนี้ชื่อว่า Carbon Footprint Personal Thailand นะคะเป็นของประเทศไทยนี่แหละแล้วเราก็เข้าไปปุ๊บใครจะสมัครเป็น username password ก็ได้ถ้าจะใช้ประจำนะหรือว่าจะเลือกเป็นแบบผู้ใช้งานทั่วไปก็ได้เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะคะเราก็จะสามารถเขียนได้เลยว่าเฮ้ยเรามาเริ่มคำนวณ carbon footprint กันมันก็จะมีบอกเป็นทีละขั้นตอนเลยนะว่าเอ้ยในบ้านเราที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้มีหลอดไฟกี่หลอดมีตู้เย็นกี่ตู้นู่นนี่นั่นตลอดปีเนี่ยในวันที่เราไม่ได้ไปเที่ยวเรามี carbon footprint เท่าไหร่เราใช้ไปเยอะแค่ไหนนะคะรวมถึงมันก็จะมีแบบช่วงที่เราไปท่องเที่ยวด้วยในทริปเนี่ยเราก็คำนวณได้เหมือนกันนะว่าเราเดินทางด้วยรถยนต์กี่กิโลเมตรเราเดินทางด้วยเครื่องบินกี่กิโลเมตรเรานู่นเรานี่เราไปพักเนี่ยโรงแรมเรามีไฟแบบไหนมีพัดลมมีแอร์อะไรกี่ตัวในทริปนี้เราใช้ carbon footprint ไปเท่าไหร่นะคะแล้วถ้าเราใช้แอปพลิเคชันนี้เป็นประจำอ่ะมันจะคำนวณแบบตลอดทั้งปีให้เลยดังนั้นเราก็จะรู้ว่าอุ๊ยเราเนี่ยปล่อย carbon footprint ไปมากน้อยแค่ไหนและมีจุดไหนบ้างที่เราสามารถลด carbon footprint ได้นั่นเองค่ะอันนี้ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ